สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำ Mangpor เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้อง Mangpor เท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์ Mangpor ไปได้เลยนะครับผม
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็ มาถึงเวลาละ <coughs> ยังเป็นไข้อยู่นะฮะจากคลิปที่แล้วนะครับที่ เราเปิดนะฮะตามล่าหาหัวม่วงกันชิองนะฮะในคลิปนี้เราก็จะมาปั้นตัวละครชิองเป็น Hyper Max กันนะฮะเพราะว่าผมเจอใน PVP เนี่ยนะครับเรียกได้ว่า โหดมากนะฮะชิองคือแบบ โหดไปไหนอะ นะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับชิอง ก็คือเรียกได้ว่าน่าจะ ตำนานน่าจะปั้นมาเล่นกันเยอะไหม top ตำนานมีหรือยังอันนี้ครับ1ทีมแหละ ต่อครับ อ่ะนี่ฮะต่อเลย ทีมที่2ครับ โอ้ยทีมที่2มาในส่วนของ <laughs> ไทโยนะ ไทโยนี่ก็มี damage ไม้นะครับ reset skill นะฮะที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เฮ้ยโอ้โหไทโยว่ะตายแล้วต้องเปิดหาปะเนี่ย <laughs> อ่ะอันที่4ครับทีมที่4มีชิองนะก็ถือว่ามีปรับปนนะทั้งชิองกับไทโยนะแต่ผมได้ตัวชิองมาตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาปั้นกันนะว่าเฮ้ยตัวละครชิองเนี่ย Hyper Max เนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่านะ ผมจะเอามาแทนในส่วนของบากิ9ดาว max เลยนะครับโอ้โหกบแทบไม่มี คือผมนะครับอาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะครับหรือไม่ก็อาจจะเสียงแปลกๆเพราะว่า ผมอยู่ที่หอพักแหละนะครับอันนี้ก็ย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับย้ายที่ก็เลย นะฮะอาจจะต้องงดใช้เสียงหน่อยนะครับอาจจะเสียงดังยากนะฮะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันในไลฟ์สดนะ นะครับเมื่อวานนะครับวัน2วันนะฮะยุ่งเลย ย้ายของ นะ โอ้
ก็ย้ายคอมย้ายอะไรทำนู่นทำนี่เสร็จเหนื่อยมากนะฮะอ่ะมาใส่มอนไปนะครับเสียสละใส่มอน วัตถุดิบผมเตรียมไว้ครบหรือยังวะจะมาทำคลิปปั้นเนี่ย <laughs> อ่ะวัตถุดิบไฟมีนะครับ ปึ๊บนะฮะไฟมีแล้วก็ใส่กบไปเลยครับ20ตัวนะฮะแต่วันนี้เป็นวันน่าจะวันพุธป่ะ ใช่ไหม ไม่มั่นใจเรื่องวันนะฮะ <laughs> มันไม่ใช่เวลคูณ2ไง มันก็จะลำบากหน่อยนะครับแต่เล่นให้ โอเคนะฮะแต่เราปั้นแค่ Hyper Max เนี่ยไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะถ้าถามในมุมมองผมอ่ะ อ่ะบวกอีก10ครับ โอเคนะฮะอ่ะบวกอีก10เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมเนี่ย ได้ทำการนะครับหาตัวละครกิกี้นะฮะเพื่อที่จะเอามาอัพนะฮะให้ตัวชิองเนี่ยเป็น Hyper Max นะโอ้โหก็คือ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เนาะก็เลเวลค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับมาฮะเดี๋ยวเอาตัวละครชิองเนี่ย มาแทนในส่วนของบากิเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะโยกเกียร์บากิเนี่ยให้กับชิองไปเลยนะ เดี๋ยวดูดีว่าสลับได้ไหมเนี่ย <laughs> วัตถุดิบมีไหม เฮ้ยได้อยู่นะมีอยู่นะ ขาดในส่วนของลิงคัส แล้วก็ ตัวมังกรแล้วก็นางเงือกนะฮะลิงคัสมังกรนางเงือก ลิงคัสมังกรนางเงือกน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปหาวัตถุดิบมาละ มาดูวันนี้เป็นยังไง ซอลไปครับ แล้วก็ในส่วนของ นางเงือกนะฮะนางเงือกมา3ตัวนะฮะแล้วก็อัพเป็น hyper ไปเลยครับ นี่อัพเป็น hyper ไปเรียบร้อยนะครับผมก็ปรับเกียร์มาแล้วช่องแรกก็จะเป็นริวโกช่องโจมตีนะครับส่วนช่องกลางนี่ก็จะเป็นโรหิงสานะก็ได้ในส่วนของ skill พัดด้วยนะครับนี่เลยนะส่วนช่องท้ายนะครับก็เป็นต่างหูอิสนะได้ลดแร่หลบต้านลดแร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลบเท่าไหร่นะ หลบ50นะครับต้าน120นะ ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปตะลุย PVP กันนะชิองใน ID หลักเนี่ย นะจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ PVP นะป้องกันอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับอ่ะลุย ทีมแรกเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า Hyper Max เนี่ยใช้งานได้ไหม ในทีมหลักของเรา เอ้าอันนี้ผมเอาทีมผิดเหรอ <laughs> ไม่ได้ตั้งอันนี้เป็นทีมหลักนะอันนี้ครับมา เอาบินไปตีป้อมด้วยครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ชีองนี่ก็ยืนอยู่ข้างหลังนะ damage ไฟนะครับ เป็นยังไงนะฮะโอ้โหโดนดัน รัวๆเลย อาจจะมีการกระตุกเกิดขึ้นต้องขออภัยด้วยนะครับ นะก็นี่นะอย่าง ID ผมเนี่ยไม่มี damage ไฟอย่างเมงูมินนะฮะเอาตัวนี้มาเป็น damage ไฟจัดการกองหลังเขาก็น่าสนใจอยู่เนาะ ไม่แย่ครับ นี่ ชิองฮะ นี่นะอุ๊ยระยะยืนไม่เลวนะระยะยืนพอๆกับลุงหนวดเลยนะ ไม่เลวครับไม่เลวเลยไม่แย่เลย นี่ครับเกมแรกลุยกันต่อนะครับทีมที่2นะคืออันนี้เป็นทีมป้องกัน5ตัวนะครับค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะทีมป้องกัน5ตัวเนี่ย <laughs> คือแบบ บอท5ตัวป้องกันโหดมากนะฮะ ทีม10ตัวไปเจอยังไม่ไหวนะเดี๋ยวมาดูดิว่าชีองจะแบกผมหรือเปล่า <laughs> นี่นะ เอาบินไปกดป้อมเขาด้วยนะครับ นี่ ปึ๊บนะฮะ เฮ้ยโอ้โฮไม่เลวนะครับผมนะพอมาเล่นกับทีมจริงของผมนี่ก็ยืนได้นะไม่ตายนะ เออ ยืนได้ครับไม่ตายนะ แล้วก็มีในส่วนของ skill เขาด้วยนะที่เขาจะโคลนนิ่งพรรคพวกมานะด้วยความเป็น skill โคลนนิ่งพรรคพวกบวกอะมันจะติดดีมาก นะทำให้เราแทบไม่ต้องปล่อย Ranger รอบข้างมาเลยนะเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ น่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นแค่5ตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูว่าตัวละครชิองเขาเนี่ยความสามารถโคลนนิ่งพรรคพวกเนี่ยจะโคลนเนี่ย5ตัวเนี่ยที่ผมไม่ได้ปล่อยเนี่ยมาเยอะขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันเอาแค่5ตัวหลักตัวนี้พอ นะ อยากเห็นนะครับเพราะว่าเฮ้ยตรงนี้ก็น่าสนใจเพราะบางทีเราโดน combo แร่พันธุ์อะไรพวกเนี้ย ปล่อยตัวไม่ออกนะโดน5วิอย่างเงี้ยปล่อยตัวไม่ได้อันนี้เขาอาจจะโคลนมาให้เราไง นะ เป็นไงดูดิ ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีอย่างตัว ในส่วนของ เขาเรียกอะไรนะไอตัวหัวขาวนะ นี่ฮะนี่โอ้โหจบได้นะครับผมเฮ้ย ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าทีม5ตัวผมแบบไม่มีตัวแท้งเลยนะก็อ๋อคุณกินโทคิ จำนึกชื่อไม่ออกนะฮะ ก็เรียกในส่วนของกินโทคิมายืนข้างหน้าเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นเนาะต่อเลยครับ น่าสนใจน่าสนใจครับนี่ฮะ นี่โคนลุงหนวดมาด้วยโอ้โหเมื่อกี้โคนชิเงโอะครับเห็นนะ นี่ฮะ เดี๋ยวดูว่าคนตัวแท้งมาหรือเปล่านะ นี่ฮะ คนตัวแท้งมาไหม อันนี้เราโดนคอมโบนะ หยุดไหวพริบเมื่อกี้ชะงักไหวพริบ นี่ครับ เราเล่น5ตัวครับตอนนี้ โคนมาปะ โอ้โฮชนะนะครับผมนะ อ่ะ ก็ตึงอ่ะ นะ นี่ครับจับคู่ซ่อนเร้นนะฮะก็คือจะได้คะแนนถ้วย2เท่านะครับถ้าเราตีชนะได้ไปเลยครับ2เท่าไปครับ มา นี่ น้ำแข็งไฟไปก่อนนะฮะก็โคนชิงเงโอะมาครับ โคนอุ้ยโคนติดดีมากครับโคนวาวช้างมาแล้วตอนนี้ บินเขากับบินผมกำลังวัดกันอยู่ <laughs> ใครจะอยู่ใครจะไปนะเขามีหมากรุกเฮ้ยผมไม่ได้ปล่อยการบินมาไหวไหมเนี่ย โอ้โหแล้วดูคอป้อมดิอย่างแรง เรียบร้อยวัดใจเรียบร้อย <laughs> นะ ขอป้อมแรงมากนะครับผมนะอ่ะก็นี่ให้เห็นกันนะว่าเฮ้ยดีน่าสนใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองไปเทสหน่อยนะครับว่าการโคนนิ่งพักพวกบวกเนี่ยหรือว่า plus เนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกนะว่ามันติด ดีขนาดไหน นะอ่ะเอาด่านนี้เลยนะครับ มันจะแบบ โอกาสติดอ่ะสัก10ตัวแล้วกันปล่อย10ครั้งนะฮะติดกี่ตัว อ่ะไม่ได้มีในทีมนี้อีก <laughs> มีไหมมีไหมนี่เลือกกับทีมนี้มาทีม1นะครับ ต่อเลย นี่อ่ะติดแล้ว1ติดป่ะ ติดไหมเนี่ย ติด2นะอันนี้เราปล่อยกันมาเท่าไหร่4ตัว4ตัวติด2 5ตัวติด3 6ตัวไม่ติด7ตัวไม่ติด8ไม่ติด9ไม่ติดเฮ้ยหายเลยเว้ย10ไม่ติด11ติดนะฮะติดลุงหนวดมานี่นะ ก็น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าติดตัวแท็กนี่ดีมากเอาแท็กมายืนอึดๆนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับชิองใน ID หลักก็คิดว่าน่าจะเอามาแทนบากิแบบเต็มรูปแบบแต่ถามในส่วนของแร่พันธุ์เหรอและแร่พันธุ์ผมไม่เสียดายเหรอ ก็จริงๆก็เสียดายแร่พันธุ์นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะมาเข้าตำแหน่งตัวไหนเลยเพราะว่า เบื้องต้นน่ะทุกตัวใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็น damage ไม้ให้กับทีมเดี๋ยวถ้าผมได้ตัวละครอย่างไทโยมาเนี่ยก็จะเอามาแทนในส่วนของ ตัวชิเงโอะ นะอาจจะเล่นเป็น Hyper Max เป็น damage ไม้ช่วยกัน เนาะก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ